สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนลูกๆหลานๆคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายทุกๆท่านนะคะ เมื่อวันนี้วันอาทิตย์เมื่อเช้าป้าเปิ้ลได้สวดมนต์ไลฟ์สดไปแล้วนะคะอันนี้มาพูดเรื่องการสวดมนต์ลงใน YouTube นะคะ หนึ่งป้าเปิ้ลก่อนสวดมนต์ป้าเปิ้ลจะจุดธูปจุดเทียนบูชาพระภูมิเจ้าที่ก่อนที่หน้าบ้านแล้วก็เชิญเทวดาเข้าห้องพระ ไปฟังป้าเปิ้ลสวดมนต์อย่างไรเราก็เชิญเทวดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์ท่านพระพุทธเจ้าก่อนนะคะเข้าห้องพระตอนสวดมนต์ชุมนุมเทวดา เราได้มีสติมีสมาธิการสวดมนต์พอดีป้าเปิ้ลก็เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนได้ไปวัดมั่งเดี๋ยวนี้คือได้ตักบาตร แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปวัด เพราะว่าตั้งแต่เชื้อโรคนี้มานี่ก็อยู่กับที่เพราะป้าเปิ้ลเป็นภูมิแพ้ลูกบอกว่าให้ปฏิบัติที่บ้านสวดมนต์ที่บ้านดีกว่า เดี๋ยวออกข้างนอกเราไม่รู้ใครเป็นใครเดี๋ยวติดเชื้อมานู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันอันตรายกับตัวเราอีกนะคะพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะพี่น้องทุกๆคนนะคะ หนึ่งการสวดมนต์เราอาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อยแล้วก็เข้าห้องพระใช้สติใช้สมาธิการสวดมนต์ เราสวดมนต์คือได้กับตัวเราเองหนึ่ง เราก็ได้กับครอบครัวของเรา ก็สวดไม่ต้องสวดอะไรนะบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระศรีรัตนตรัยแล้วก็บูชุมนุมเทวดาแล้วก็สวดใครสวดอะไร หรือว่าสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสัก9จบ8จบ หรือสวดอิติปิโส108สวดพุทธคุณธรรมคุณแล้วก็สวดตามที่ใครสะดวกสวดอะไรก็ได้บุญทั้งหมดเลยค่ะนะคะ การสวดมนต์นี้ทำให้เรามีสมาธิมีสมาธิมีสติ หนึ่งเราไม่อารมณ์ร้อน นะคะ ทำให้อารมณ์เย็นทำให้อารมณ์ดีขึ้น แล้วก็ครอบครัวเราจะได้ดีอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆคนนะคะ โอเคค่ะป้าเปิ้ลมาแนะนำแค่นี้ก่อนนะคะไว้คลิปหน้าต่อไปถ้าใครติดตามป้าเปิ้ลช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้าเปิ้ลด้วยนะคะใน YouTube นะคะโอเคสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ